หนึ่งกวางตัวหนึ่งกำลังเดินเล่นอยู่ในป่า มันเป็นกวางที่สวยงาม มีเขาที่ใหญ่โต กวางตัวนี้เดินมาถึงลำธารและมองดูเงาสะท้อนของตัวเองโหกวางคิดเขากูช่างใหญ่โตและน่าประทับใจอะไรเช่นนี้ กวางมองดูเงาสะท้อนของมันอีกครั้ง แต่ขากูช่างเล็กและน่าเกลียด มันคิดฉันหวังว่าขาของฉันจะแตกต่างออกไป กวางไม่พอใจกับขาของมัน มันอยากมีขาที่แข็งแรงและทรงพลังเหมือนเสือกวาง ยังคงชื่นชมเขาของมันในน้ำมัน ลืมทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัวกวาง มัวแต่คิดว่าตัวเองล่อเหลาแค่ไหน จนไม่ทันได้สังเกตเห็นอันตรายที่อยู่ใกล้ๆฉัน เป็นกวางที่หล่อที่สุดในป่านี้ มันพูดกับตัวเอง ทันได้ใด ฉะนั้นกวางก็ได้ยินเสียงมันเงยหน้าขึ้น และเห็นสุนัขล่าเนื้อวิ่งเข้ามาเห่า ฮงฮงสุนัขเห่า มันตัวใหญ่และดูดุร้ายฟันก็แหลมคมกวางกลัวมาก ฮงฮงสุนัขเห่าตอนนี้ สุนัขอยู่ใกล้มากแล้ว กวางรู้ว่ามันมันต้องหนีโดยเร็ว กวางหันหลังกลับและวิ่งหนีสุดกำลังสุนัขก็ไล่ตามหลังมาพลางเห่าอย่างโกรธเคือง หัวใจของกวางเต้นรัวอยู่ในอก มันต้องหนีไปให้พาที่เล็กของกวางเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็ว มันพากวางวิ่งฝ่าเข้าไปป่าหลบต้นไม้ และกระโดดข้ามพุ่มไม้ไปได้ วิ่งและวิ่งโดยมีสุนัขไล่ตามหลังมาติด ขาที่เล็กของกวางนั้นเร็วมาก พวกมันช่วยให้กวางอยู่ห่างจากสุนัขได้ สุนัขวิ่งช้ากว่ากวางมันเริ่มล้า หลังกวางเห็นโอกาสที่จะมันรีบหันหลังกลับ และวิ่งเข้าไปดงไม้หนาทึบ สุนัขพยายามตามไป แต่มันตัวใหญ่เกินไป ฟันของสุนัข ฟันของสุนัขเฉียดผ่านขาหลังของกวางไป แต่ก็ไม่ถึงตัวกวางปลอดภัยแล้ว นิสัทเร กวางคิดว่าตัวเองปลอดภัยแล้ว แต่มันถูกหลอกเขากวางอันใหญ่โตของมันเข้าไปติดกับกิ่งไม้กวาง พยายามดิ้นอิสระ แต่มันติดแน่นสุนัขตามกวางทัน และเริ่มเห่ากวางติดกับดักเสีย แล้วตอนนี้มันหวังว่ามันจะไม่ได้ภูมิใจในเขาของมันมากนัก กวางตระหนักได้ว่าขาของมัน ซึ่งมันคิดว่าน่าเกลียด กลับช่วยชีวิตมันไว้ ส่วนเขาที่มันคิดว่าน่าประทับใจกลับนำไปสู่การถูกจับกุมตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา กวางก็ได้เรียนรู้บทเรียนอันล้ำค่า สิ่งสำคัญคืออย่าตัดสินสิ่งต่างจากรูปลักษณ์ภายนอก บางสิ่งที่ดูธรรมดาอาจเป็นสิ่งที่มีค่าที่สุดที่คุณมีก็ได้